สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันเสาร์นะครับวันนี้ก็อยู่ สวนหย่อมนะครับผมเป็นวัดพระนอนจักรีนะครับ ฝั่งนู้นนะครับผม ป้าย อันนี้ก็คือ นายภายในร่มนะครับผม ต้นไม้นะครับช่วงนี้อากาศร้อน อยู่ตามร่มไม้ เย็นสดชื่น ชมบรรยากาศนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็น พุทธมณฑลนะครับจังหวัดสิงห์บุรี เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ เดินชมชมความสวยงาม แดดก็ร้อนนะครับผม พุทธมณฑล นี่ครับผม ร่มไม้ ตรงนู้นแต่แดดนะครับ แดดร้อนวันนี้ ความสวยงาม แดดร้อนเหมือน ฝนจะมาอีกหรือเปล่าเนาะนะครับ ร้อนอบอ้าว ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ อยู่ในร่มนี่แหละแดดร้อนนะครับ มาเดินชมบรรยากาศนะครับผมพุทธมณฑล แดดร้อนครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับผมผู้ที่มารับชม สวัสดีครับ